ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าข่าวแรกเนี่ยทุกคนน่าจะได้เห็นตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ เป็นข่าวที่ช็อกสะเทือนวงการมากๆนะคะ หลังจากที่เยอร์เก้น คล็อปป์นะคะ ได้ออกมายืนยันว่าเขาเนี่ยจะอำลาทีมลิเวอร์พูลนะคะ หลังจากที่จบฤดูกาลนี้ค่ะ ซึ่งเยอร์เก้น คล็อปป์นะคะได้เข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่ช่วงตุลาคมปี 2015 นะคะ ก็เป็นเวลานานถึง 8 ปีเลยนะคะ ก่อนที่จะพาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ คว้าแชมป์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะคะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพคาราบาวคัพนะคะยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าเวิลด์คัพซึ่งทางสโมสรนะคะก็ได้เปิดเผยว่าเยอร์เก้น คล็อปป์นะคะ ได้มีการแจ้งถึงการตัดสินใจของเขานะคะ กับบอร์ดบริหารตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ค่ะ และรวมไปถึงเป๊ปลินเดอร์ ปีเตอร์คาเวียนะคะ และวิเตอร์มาโตสผู้ช่วยและทีมงานโค้ชนะคะ ก็จะอำลาทีมด้วยเช่นกันค่ะ บอกเลยว่าเป็นข่าวที่สะเทือนวงการฟุตบอลมากๆนะคะ หลังจากจบฤดูกาลนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลจะได้ใครมาเป็นโค้ชนะคะ แล้วก็ยุคใหม่ของลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงค่ะ เพราะว่าเยอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยสร้างผลงานเอาไว้ได้ดีมากจริงๆ จากใจของแฟนปีศาจแดงนะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่มีเยอร์เก้น คล็อปป์มา หงแดงก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมาตลอดเลยจริงๆค่ะ และก็ขอบคุณแทนแฟนหงแดงด้วยนะคะ ที่เยอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยพยายามทำงานอย่างหนักนะคะ แล้วก็พาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จได้เยอะมากๆเลยนะคะ และก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่นะคะ ซึ่งเยอร์เก้น คล็อปป์เนี่ยก็ได้ยืนยันเอาไว้แล้วว่าเขาให้สัญญาเลยว่าเขาจะไม่เป็นกุนซือให้กับทีมไหนในพรีเมียร์ลีกอีกแล้วค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ แฟนบอลของอาร์เซนอลนะคะ ได้ออกมาเรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกนะคะ หยุดวิเคราะห์การเล่นของทีมโปรด เพราะว่าส่งผลต่อแท็กติกของทีมค่ะ หลังจากเกมการแข่งขันนัดล่าสุดที่เดอะกันเนอร์นะคะ เปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ที่ 5-0 นะคะโซเชียลมีเดียของพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์สูตรลูกเตะมุมของอาร์เซนอลนะคะ ที่ให้ทางเรอันโดทอสซานะคะ วิ่งเปิดพื้นที่ให้กับกาเบรียลมาเกาเยสนะคะ วิ่งอ้อมมาโขกเป็นประตูขึ้นนำที่ 1-0 เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทำให้แฟนบอลบางส่วนของปืนใหญ่เนี่ยเกิดความไม่พอใจนะคะเพราะรู้สึกว่าอาจจะส่งผลเสียกับลูกสูตรนะคะ ตั้งเตะของทีมในภายภาคหน้า และทำให้สโมสรอื่นเนี่ยจับทางได้ค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อที่ข่าวต่อมานะคะ หลังจากที่เยอร์เก้น คล็อปป์นะคะ ประกาศนะคะอำลาทีมแบบสุดช็อกกับแฟนบอลทั่วโลกนะคะ ก็ทำให้มีคนเนี่ยโดนจับตามองเยอะมากนะคะว่าใครเนี่ยจะมาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือชาบี อลอนโซนะคะกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะคะด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นนักเตะเก่านะคะและการคุมเลเวอร์คูเซนของเขาที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยในฤดูกาลนี้นะคะ ซึ่งนักข่าวนะคะก็ได้ถามเขาว่าคุณสามารถปฏิเสธโอกาสเป็นกุนซือลิเวอร์พูลคนต่อไปได้เลยไหมนะคะ ซึ่งชาบี อลอนโซนะคะก็ได้ตอบว่าถ้าถามกันตรงๆแบบนี้เลยนะผมไม่มีคำตอบตรงๆให้หรอก การคาดเดาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ สมาธิของผมอยู่ที่นี่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะคะ ผมมีความสุขมากๆที่เลเวอร์คูเซนกับนักเตะของผมในเวลานี้นับเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่ลิเวอร์พูลแน่นอนที่สุดสำหรับสิ่งที่เยอร์เกนทำไว้กับลิเวอร์พูลนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าใครจะได้เป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ เอริก เทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ได้แสดงความคิดเห็นนะคะ ถึงการตัดสินใจโบกมืออำลาทีมของเยอร์เก้น คล็อปนะคะ ซึ่งหลังจากที่เยอร์เก้น คล็อปเนี่ยประกาศอำลาทีมนะคะ นั่นก็เท่ากับว่าเกมแดงเดือดครั้งสุดท้ายของเขาเนี่ยจะอยู่ในช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ นอกจากว่าเขาเนี่ยจะได้จับฉลากมาพบกันในศึก FA ครับนะคะ โดยที่เยอร์เก้น คล็อปนะคะมีสถิติการคุมทีมเล่นเกมแดงเดือดเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะคะ โดยการพ่ายเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นนะคะ จาก 19 นัดที่พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ซึ่งเอริก เทนฮากนะคะก็ได้ให้การสัมภาษณ์นะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับพรีเมียร์ลีกนะคะ เขาสร้างยุคสมัยของทีม เขาสร้างทีม เขานำสโมสรกลับสู่ที่พวกเขาควรอยู่นะคะ ผมแสดงความยินดีกับสิ่งนั้น เขาได้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่ลิเวอร์พูล และผมก็เข้าใจนะคะถึง 9 ปีของเขาเนี่ยเป็นเวลานาน ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาการสร้างและบรรลุเป้าหมายนะคะ แต่ผมก็คิดเหมือนกันว่ากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะพรีเมียร์ลีกนั้นเข้มข้นมากและการบวกกับฟุตบอลสโมสรยุโรปเมื่อคุณอยู่ที่นั่น 9 ปีมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน ผมเข้าใจดีว่าเขาหมดพลังงาน และนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาลาออกจากตำแหน่งค่ะ และมาที่ข่าวสุดท้ายนะคะ เป๊ป กวาดิโอลานะคะเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ได้ยอมรับว่าทั้งเศร้าและก็โล่งใจนะคะ ที่เยอร์เก้น คล็อปเนี่ยอำลาทีมลิเวอร์พูลค่ะ ซึ่งกวาดิโอลานะคะก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมที่น่าเหลือเชื่อมาก ผมไม่ได้รู้จักเขาแบบใกล้ชิดนักนะคะ และเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเช่นกัน ผมรู้สึกว่าเมื่อเขาจากไปนะคะ มันเป็นเหมือนกับส่วนหนึ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจากไปด้วย เพราะว่าเขาเป็นคู่แข่งตัวฉกาจที่สุดของเราค่ะ เขาเป็นคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของผมและผมจะคิดถึงเขา แต่ผมก็พอใจนิดหน่อยนะ ผมคงนอนหลับสบายขึ้นในคืนก่อนเกมที่เราจะเจอกับลิเวอร์พูล ผมขอให้เขาโชคดีและเขาอาจไม่ยอมรับนะ แต่ผมคิดว่าเขาจะกลับมา และเป๊ป กวาดิโอล่านะคะ ก็เคยคุมทีมพบกับเยอร์เก้น คล็อปเนี่ย 29 ครั้งในทุกรายการนะคะ โดยคล็อปเนี่ยชนะ 12 ครั้ง และกวาดิโอล่าชนะ 11 ครั้งนะคะ และ 6 เกมจบด้วยการเสมอกันค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าเป๊ป กวาดิโอล่าเนี่ยก็เป็นมันสมองในการคุมทีมมากๆนะคะ ซึ่งพอเจอกับเยอร์เก้น คล็อปนะคะ เขาก็ยังชนะน้อยกว่าเยอร์เก้น คล็อปทำไว้ ข่าววันนี้นะคะก็จะเป็นข่าวของเยอร์เก้น คล็อปป์ซะส่วนใหญ่นะคะ และเป็นความรู้สึกของกุนซือทีมต่างๆนะคะ ที่ได้บอกถึงเยอร์เก้น คล็อปป์เพราะว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นยุคสมัยของลิเวอร์พูลจริงๆค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย